สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการดูดวงของช่อง OSATI Channel นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปทายดวงภาพรวมใหญ่ๆของทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับซึ่งการทายดวงโดยภาพรวมแบบกว้างๆนะครับของทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราก็จะพูดถึงดาวสี่ดวงเป็นหลักนะครับที่จะมีการย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับได้แก่ดาวพฤหัสบดีนะครับดาวเสาร์นะครับดาวราหูนะครับแล้วก็ดาวมฤตยูนะครับซึ่งการย้ายของดาวทั้งสี่ดวงเนี่ยจะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเนี่ยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนเนี่ยยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรนะครับก็แนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับท่านก็จะได้ลัคนาเกิดของตัวเองออกมานะครับซึ่งการใช้ลัคนาในการทายเนี่ยจะมีความแม่นยำกว่าการใช้ราศีในการทายนะครับแต่ถ้าท่านต้องการรายละเอียดที่แม่นยำจริงๆเนี่ยท่านต้องเอาดวงเกิดหรือว่าพื้นดวงชะตาของบุคคลคนนั้นเนี่ยมาดูประกอบด้วยนะครับคำทำนายเนี่ยถึงจะแม่นยำมากที่สุดนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีนะครับโดยภาพรวมทั้งปีเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมมาดูดวงชะตาโดยภาพรวมทั้งปีของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับก็ต้องพูดถึงดาวใหญ่ๆนะครับที่จะมีการย้ายในปีนี้ทั้งหมดสี่ดวงนะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวเสาร์นะครับดาวราหูนะครับแล้วก็ดาวมฤตยูนะครับทีนี้เรามาเริ่มกันที่ดาวพฤหัสบดีก่อนนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวตัวแทนแห่งความสุขความสำเร็จนะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะอยู่ในราศีมีนนะครับในช่วงของวันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับซึ่งการที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของราศีมีนเนี่ยก็จะส่งผลต่อคนลัคนาราศีกรกฎนะครับให้ชีวิตเนี่ยรู้สึกว่ามันมีทิศทางมีความลงตัวมากขึ้นนะครับรู้ว่าเออชีวิตเนี่ยจะต้องไปทางไหนมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับตลอดจนทั้งคนลัคนาราศีกรกฎบางคนเนี่ยอาจจะมีการวางแผนหรือว่ามีการเดินทางไปที่ไกลๆนะครับไปต่างประเทศมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนในช่วงของวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับไปจนถึงช่วงสิ้นปีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็จะย้ายออกจากราศีมีนนะครับเข้าสู่ราศีเมษนะครับซึ่งการที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งของราศีเมษเนี่ยก็จะส่งผลให้คนลัคนาราศีกรกฎนะครับมีโชคแล้วก็มีความโดดเด่นเรื่องของการงานเนี่ยสูงนะครับงานใดๆเนี่ยคนลัคนาราศีกรกฎก็จะทำสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับแล้วลูกน้องบริวารเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือทางด้านการงานแก่คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงของวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยดาวราหูนะครับก็จะไปอยู่คู่กับดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งของราศีเมษเช่นเดียวกันนะครับซึ่งดาวสองดวงนี้มันไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของดาวพฤหัสบดีที่จะให้ผลดีงามต่างๆในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็เรื่องของบุตรบริวารลูกน้องให้ความสนับสนุนเจ้าชะตาคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมันอาจจะถูกปั่นทอนได้โดยดาวราหูนะครับทีนี้ถามว่ามันปั่นทอนอย่างไรนะครับมันก็จะปั่นทอนในเชิงเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมานะครับนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามานะครับแต่ว่าโชคทางด้านการงานเนี่ยมันก็จะดูมีเรื่องอะไรที่จะต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันดูไม่นิ่งไม่เสถียรสักทีนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการงานได้อยู่เหมือนกันนะครับจะต้องแบบอาศัยความอดทนอาศัยการพลิกแพลงในการแก้ไขปัญหานะครับงานถึงจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสถานการณ์ที่ดาวราหูเนี่ยมาปั่นทอนคุณงามความดีของดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันก็จะดีขึ้นหลังวันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าราหูเนี่ยก็จะย้ายออกจากราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ราศีมีนนะครับก็คือไม่ได้อยู่คู่กับดาวพฤหัสบดีต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็เลยแสดงคุณงามความดีให้แก่คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับดาวตัวที่สองที่จะพูดถึงก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวที่ให้คุณทางด้านความอดทนนะครับให้คุณทางด้านความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับแต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันก็คือมันเป็นดาวที่เจ้าทุกข์นะครับคือทำอะไรเนี่ยก็จะต้องเอ่อทนทุกข์ทรมานก่อนนะครับต้องอึดต้องอดต้องทนก่อนนะครับคือต้องแย่ก่อนนะครับแล้วถึงจะได้ดีในทีหลังอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของราศีมังกรนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งมกราคมนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็การที่ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของราศีมังกรเนี่ยก็จะส่งผลให้คนลัคนาราศีกรกฎนะครับได้เจอคนรักคู่ครองนะครับหรือว่าได้เจอหุ้นส่วนนะครับได้เจอคู่สัญญาที่ดีนะครับแต่เนื่องจากว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เชื่องช้าต้องทรหดอดทนต้องทนทุกข์นะครับมันก็เหมือนกับว่ากว่าเรื่องของความรักจะดีได้กว่าเรื่องของหุ้นส่วนจะลงตัวเนี่ยก็จะต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ต้องผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายผ่านความกดดันความเครียดต่างๆเยอะนะครับความสัมพันธ์ถึงจะลงตัวได้ดีในที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับไปจนถึงช่วงสิ้นปีนะครับดาวเสาร์เนี่ยก็จะย้ายออกจากราศีมังกรนะครับเข้าสู่ราศีกุมนะครับซึ่งการที่ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของราศีกุมนะครับก็จะไม่ส่งผลดีสักเท่าไหร่ให้กับคนลัคนาราศีกรกฎเพราะว่าการที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งราศีกุมเนี่ยอาจจะส่งผลให้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะครับแล้วก็มีปัญหากับคู่ค้าคู่สัญญาทางธุรกิจมีปัญหากับหุ้นส่วนได้นะครับการเจรจาสื่อสารการเซ็นสัญญาต่างๆเนี่ยคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับหรือบางท่านเนี่ยความรักอาจจะไม่ได้แย่นะครับแล้วก็คู่ค้าทางธุรกิจก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ามันจะกลายไปว่าอาจจะได้ไปเจอคนรักที่ต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนต่างชาติแทนนะครับหรือว่าในการทำสัญญาการทำธุรกิจการทำร่วมกับหุ้นส่วนเนี่ยก็กลายเป็นคนต่างถิ่นนะครับเป็นคนต่างชาติต่างภาษาแทนอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนดาวตัวที่สามที่จะพูดถึงก็คือดาวราหูนะครับซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความลุ่มหลงมัวเมานะครับ ในช่วงของวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยดาวราหูเนี่ยก็จะอยู่ที่ราศีเมษนะครับซึ่งการที่ดาวราหูเนี่ยอยู่ในราศีเมษนะครับก็ส่งผลให้คนลัคนาราศีกรกฎนะครับมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่ตลอดเวลานะครับต้องปรับเปลี่ยนปรับนู่นปรับนี่ปรับเยอะแยะนะครับการงานถึงจะออกมาดีนะครับส่วนช่วงตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงช่วงสิ้นปีนะครับดาวราหูเนี่ยก็จะย้ายออกจากราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ราศีมีนนะครับซึ่งการที่ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งของราศีมีนนะครับก็จะส่งผลให้คนลัคนาราศีกรกฎนะครับอาจจะต้องมีการปรับวิถีชีวิตของตัวเองเยอะนะครับอาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยมีการย้ายบ้านนะครับหรือว่าในคนลัคนาราศีกรกฎบางท่านเนี่ยอาจจะโดนโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเข้ามารบกวนได้นะครับสำหรับดาวตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับก็คือดาวมฤตยูนะครับซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยจะเป็นดาวเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับเจ้าแห่งดาววิวัฒนาการเจ้าแห่งการเอ่อเปลี่ยนไปในสิ่งใหม่ๆที่อาจจะพิสดารนิดนึงนะครับเช่นเหมือนกับลูกอ๊อดเปลี่ยนไปเป็นกบนะครับหรือว่าจากหนอนกลายเป็นดักแด้จากดักแด้กลายเป็นผีเสื้อนะครับมันเป็นดาวที่ไปอยู่ตรงไหนเนี่ยจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่เสมอนะครับแต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางดีหรือว่าทางร้ายเนี่ยอันเนี้ยจะต้องเอาดวงชะตาของแต่ละบุคคลเนี่ยมาดูประกอบด้วยถึงจะบอกได้นะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับในช่วงของวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับดาวมฤตยูเนี่ยก็จะอยู่ที่ตำแหน่งของราศีเมษนะครับอันที่จริงเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของราศีเมษเนี่ยมานานหลายปีแล้วนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยตลอดเสมอมานะครับทำให้รู้สึกว่าเรื่องของงานเนี่ยมันไม่คงที่สักทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่แปดมีนาคมนะครับดาวมฤตยูเนี่ยก็จะย้ายออกจากราศีเมษนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับซึ่งการที่ดาวมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยก็จะส่งผลให้คนลัคนาราศีกรกฎนะครับได้โชคได้ลาภได้เจออะไรแปลกๆเข้ามาในชีวิตนะครับบางคนเนี่ยอาจจะได้เจอคู่แบบแปลกๆนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้โชคเป็นของแปลกๆหรือเป็นของที่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าตัวเองจะได้ก็ได้เข้ามาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็จะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับคนลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างที่ผมบอกก็คือมันจะแปลกแบบดีหรือว่าแปลกแบบไม่ดีเนี่ยยังตอบไม่ได้นะครับต้องเอาดวงชะตาของคนนั้นเนี่ยมาดูประกอบด้วยถึงจะบอกได้นะว่ามันแปลกแบบดีหรือว่าแปลกแบบไม่ดีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยปีนี้คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็จะมีโชคแล้วก็มีความสำเร็จทางด้านเรื่องของการงานเข้ามานะครับแต่ว่าจะเกิดโชคและความสำเร็จทางด้านการงานเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะหน่อยคือการงานอาจจะต้องแบบมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างมีความปั่นป่วนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับส่วนช่วงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับช่วงเดือนมีนาคมนะครับกับช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยยังเรียกว่าพอไปได้อยู่นะครับแต่หลังกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยไม่ดีจะต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะมีปัญหานะครับรวมทั้งเรื่องของการเจรจา การเซ็นสัญญาแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจกับหุ้นส่วนด้วยนะครับระวังว่าหลังกุมภาพันธ์ไปเนี่ยปัญหาจะเยอะนะครับหรือบางท่านนะครับความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าหลังกุมภาพันธ์ไปเนี่ยก็อาจจะได้ไปเจอรักแบบแปลกๆนะครับรักกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษานะครับแล้วก็ในช่วงท้ายๆปีเนี่ยคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพไว้ให้ดีนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับแบบภาพรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook อสติแล้วก็ YouTube Channel ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับในเพจแล้วก็ในช่อง YouTube Channel นะครับก็จะมีการอัปเดตดวงประจำรายเดือนนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดที่มากกว่าการทายดวงแบบภาพรวมโดยทั้งปีนะครับซึ่งการทายดวงแบบรายเดือนเนี่ยผมก็จะมีลงให้เป็นประจำทุกๆเดือนนะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ